สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยังมองบวกด้วยความมั่นใจในศักยภาพของนักเตะว่าจะพาทีมคืนฟอร์มการเล่นได้ แม้ว่าเกมล่าสุดพวกเขาจะออกมาแพ้แอสตันวิลล่าสองต่อหนึ่งในการฟาดแข้งในศึก premierleague เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเป๊ป กวาร์ดิโอลายอดกุนซือของทีมเอติฮัดสเตเดียมยังคุมทีมออกทะเลชนิดกลับเข้าหาฝั่งไม่เจอ เมื่อสร้างผลงานเลวร้ายอย่างต่อเนื่องด้วยการพาทีมชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นใน สิบสอง นัดหลังสุดทุกรายการ หลังจบเกมที่วิลล่าพาร์คหากแต่เขายังเชื่อว่าแชมป์ premierleague จะกลับสู่เส้นทางได้ในไม่ช้าก็เร็ว โดยหลังจบเกมการแข่งขันเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ออกมากล่าวเปิดใจหลังเกมเอาไว้ว่าเราเล่นได้ดีในครึ่งแรก ครึ่งหลังฟอร์มเราตกลงไป เราเปลี่ยนการ press ของเราเนื่องจากจอห์นสโตนเล่นต่อไม่ได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บ ต้องขอยินดีกับแอสตันวิลล่าด้วย แต่เราต้องเดินหน้าต่อ แอสตันวิลล่าพวกเขามีกองกลางที่แข็งแกร่งมาก เรามีจังหวะของเราเช่นกัน เรามีโอกาสมากกว่าเกมกับแมนยูไนเต็ด แต่ครึ่งหลังฟอร์มเราตกลงไป และเรา press ได้ไม่ดีพอ เรากระเสือกกระสนนิดหน่อย เราได้ประตูช่วงท้ายแต่มันสายไปแล้ว เรายิงประตูได้ยากและเราเสียประตู ต่อข้อถามถึงความมั่นใจในการพาทีมฟื้นผลงานนายใหญ่ชาวสเปนิชได้กล่าวเอาไว้ว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไป เรามีนักเตะที่ดีในทีม ไม่ช้าก็เร็ว เราต้องทำได้แน่ และผมต้องการเปลี่ยนแนวทาง หากผมได้นักเตะกลับมา มันจะก่อให้เกิดความแตกต่าง เราจะพยายามในเกมหน้า มันเป็นโอกาสที่ดี ผมไม่คิดไปไกลกว่านั้น แน่นอนว่ามันมีหลายเหตุผล เราเสียประตูอย่างที่เราไม่เคยเสียในอดีต เรายิงประตูไม่ได้อย่างที่เรายิงได้ในอดีต ฟุตบอลไม่ได้มีเหตุผลเดียว มันมีปัจจัยเล็กๆน้อยๆมากมาย แอสตันวิลล่าเป็นทีมที่มีผลงานดีในแชมเปี้ยนลีกและ premierleague มันเป็นสนามที่ยากแก่การมาเยือน ซีซั่นก่อนเราได้แชมป์ premierleague แต่เราแพ้ที่นี่ เราต้องคิดในแง่บวกและผมยังเชื่อมั่นในตัวนักเตะ เราต้องหาทางทีละสเต็ปไม่ช้าก็เร็วเราต้องค้นพบ เป๊ป กูเดลล่ากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เผยสถิติสุดช็อกของเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าทีมแมนซิตี้จาก สาม เกมหลังสุด ซึ่งชี้ให้เห็นว่าเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่กระทั่งส่งผลให้เรือใบสีฟ้าแพ้เรียบแมนซิตี้ทีมแชมป์ premierleague ของกุนซือเป๊ป กูเดลล่ายังคงสร้างผลงานได้อย่างเลวร้ายโดยไม่รู้จักจบสิ้น หลังล่าสุดออกไปแพ้แอสตันวิลล่าสองต่อหนึ่งในเกม premierleague วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ซึ่งทำให้ทีมเงินถังของเมืองผู้ดีชนะแค่นัดเดียวจาก สิบสอง นัดหลังสุดทุกรายการ ขณะเดียวกันหลังเกมที่วิลล่าพาร์คจบลงฮาแลนด์ยอดดาวซัลโวของทีมเอติฮัดสเตเดียมถูกแฉถึงสถิติในสนามที่เลวร้ายตลอด สาม เกมหลัง ซึ่งเขายิงประตูไม่ได้เลย โดยนัดสุดท้ายที่เจ้าตัวคลำเป้าได้เป็นเกม premierleague แมตช์ออกไปเสมอกับคริสตัลพาเลซสองต่อสอง เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม ก่อนที่แมนซิตี้จะแพ้รวดนับตั้งแต่เกมที่ออกไปโดนยูเวนตุสสอยสองต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามด้วยเกมลีกนัดแพ้แมนยูไนเต็ดคารังสองต่อหนึ่งก่อนพ่ายให้กับสิงห์ผงาดอีกนัด ซึ่งฮาแลนด์ได้สัมผัสบอลน้อยที่สุด สิบแปด ครั้งเมื่อเทียบกับนักเตะที่ได้ลงเป็นตัวจริง ถึงขณะนี้ฮาแลนด์ยังนำเป็นดาวซัลโว premierleague ซีซั่นนี้จากผลงาน สิบสาม ประตูเท่ากับโมซาลาห์ดาวยิงของลิเวอร์พูลตามด้วยโคลพาลเมอร์สตาร์ทีมเชลซีซึ่งยิงได้ สิบเอ็ด ประตูหลังจากหัวหอกร่างยักษ์ออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรง โดยเขาตวัดได้ สิบ ประตูใน ห้า เกมแรกของซีซั่น ซึ่งเป็นการทำแฮตทริกที่สองหนในเกมดวลกับอิปสวิชและเวสต์แฮม ขณะเดียวกันตลอด สาม เกมล่าสุด ฮาแลนด์ไม่มีแอสซิสต์และเลี้ยงบอลหนีคู่แข่งไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว แถมได้ง้างยิงแค่ สาม หนตลอด สองร้อยเจ็ดสิบ นาที โดยเป็นการส่งบอลตรงกรอบแค่หนเดียวเท่านั้น ขณะที่อีก สอง หนโดนบล็อกได้ นอกจากนี้สตาร์ร่างยักษ์เสียการครองบอลมากถึง ยี่สิบสอง ครั้งจาก สาม เกม และผ่านบอลสำเร็จแค่ สิบเก้า ครั้ง ทั้งนี้เรือใบสีฟ้ามีเกมลีกให้ลงเล่นนัดต่อไปด้วยการเปิดบ้านปะทะกับเอฟเวอร์ตันในวัน Boxing Day มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เออร์ลิง ฮาแลนด์ยอดดาวยิงของแมนซิตี้เชื่อมั่นว่าเป๊ป กูเดลล่าพาทีมกลับมาพังงานได้อีกครั้งแน่ แม้ว่าล่าสุดจะออกไปพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าเมื่อคืนวันเสาร์พร้อมกับคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด โดยทางเออร์ลิง ฮาแลนด์ยอดกองหน้าของแมนซิตี้แสดงความมั่นใจว่าเป๊ป กูเดลล่ายอดผู้จัดการทีมชาวสเปนนิดจะสามารถพาทีมกลับมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอีกครั้ง โดยหลังจบเกมการแข่งขันเออร์ลิง ฮาแลนด์ได้ออกมากล่าวเปิดใจหลังเกมเอาไว้ว่า เขาได้แชมป์ premierleague หกครั้งภายใน เจ็ด ปี ซึ่งเราจะไม่มีวันลืมสิ่งนั้น เขาจะหาทางแก้ไขได้แน่ ซึ่งเขาก็ทำมาได้ตลอดทุกปี เรายังคงเชื่อมั่นในตัวเขา และตอนนี้เราก็ต้องทำงานให้หนักกว่าที่เคยเป็นด้วย ตอนนี้เราไม่ดีพอไม่ดีพอจริงๆ โดยเฉพาะผมเอง ตอนนี้เราต้องการกำลังใจมากกว่าที่ผ่านๆมา และวันนี้ก็ยอดเยี่ยมจริงๆ เราซาบซึ้งใจมาก มันเป็นแบบนี้มาตลอดทุกเกม เราจะพูดอะไรดีล่ะ นอกจากขอบคุณจริงๆ เออร์ลิง ฮาแลนด์กล่าว
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ